สวัสดีค่ะ อ้อมเองค่ะ มาจากภาควิชาวิศวกรรม Electronic และโทรคมนาคมค่ะ ตอนนี้อยู่ปีที่ สาม ค่ะ และวันนี้ก็มาพบกับ ยี่สิบ Facts about ENE ค่ะ ข้อที่ หนึ่ง ค่ะ ENE หรือภาษาอังกฤษก็คือ Electronic and Telecommunication Engineering ค่ะ แต่คนส่วนใหญ่จะเรียกพวกเราว่าเด็ก อิเล็ก ค่ะ ข้อที่ สอง ค่ะ ENE ของเราเนี่ยมี สอง หลักสูตรด้วยกันคือ หนึ่ง หลักสูตรปกติกับ สอง หลักสูตรนานาชาติค่ะ ข้อที่ สาม ค่ะ หลักสูตรอินเตอร์ของเราเนี่ยใช้ตัวย่อว่า อี ไอ อี แต่ว่าไม่ว่าจะเป็น ENE หรือว่า อี ไอ อี เนี่ยก็ถือว่าเป็นภาคอิเล็กทั้งคู่ค่ะ ข้อที่ สี่ ค่ะ ภาคอิเล็กไม่ใช่ภาคไฟฟ้าค่ะ ถึงมันจะเรียนคล้ายกันแต่ว่าไม่เหมือนกันค่ะ ภาคอิเล็กของเราเนี่ยจะเรียนวงจรไฟฟ้าในสเกลที่เป็นระดับไมโคร แต่ภาคไฟฟ้าเนี่ยจะเรียนในระดับมาโครค่ะ ข้อที่ ห้า ค่ะ วิชาพื้นฐานของ ENE ที่ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยจะต้องมีคือ หนึ่ง แคลคูลัสค่ะ สอง ฟิสิกส์ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ นั่นก็คือข้อที่ หก ค่ะ ภาคของเราเนี่ยมีความเป็นพี่เป็นน้องกันมากๆ รักใคร่กลมเกลียวกันสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องงาน หรือว่าเรื่องความเครียดอะไรต่างๆ สังสรรค์ปาร์ตี้เราสามารถคุยกันได้หมด ปรึกษากันได้หมด โดยเฉพาะพี่รหัสน้องรหัสเนี่ยเราสามารถที่จะปรึกษากันได้ตลอดเวลาค่ะ ข้อที่ เจ็ด ค่ะ เรื่องการเต้นสันทนาการต้องบอกเลยว่าภาคอิเล็กของเราเนี่ยไม่แพ้ใครแน่นอนค่ะ เต้นกันจนหัวหลุด เต้นกันจนแบบเหงื่อเปียกทั้งตัวไปเลยอะข้อที่ แปด ค่ะ ภาคของเราเนี่ยตั้งอยู่บนตึก ซี บี สี่ ชั้นที่ เก้า ชั้นที่ สิบ ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดของตึกนั้นแล้ว พูดเลยว่าตอนนี้เพิ่ง renovate ใหม่สวยมาก อย่าลืมไปดูค่ะ ข้อที่ เก้า ค่ะ ต้องบอกเลยว่า ENE ของเราเนี่ยมีค่ายที่สำคัญมากๆอยู่ทั้งหมด สอง ค่ายด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง E-Camp และ สอง ENE Camp ค่ะ ซึ่งค่ายทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นค่ายวิชาการที่มีกิจกรรมแน่นๆ จุกๆเลย แต่ว่า E-Camp เนี่ยจะเป็นค่ายที่เราจะให้น้องๆชั้นมัธยมต้นเนี่ยมาเป็นน้องค่าย ส่วน ENE Camp เนี่ยจะเป็นค่ายของน้องๆมัธยมปลายค่ะ ข้อที่ สิบ ค่ะ ภาควิชาของเราเนี่ยมีวิชาที่แบบเป็นตำนานหินสุดๆ ยากสุดๆ หรือว่าเขาเรียกว่าแบบต้องทำใจในการเรียนนั่นก็คือวิชาไมโครโปรเซสเซอร์ค่ะ ซึ่งเป็นวิชาของใครเหรอคะ เป็นวิชาของพ่อเดชค่ะ ดังนั้นทุกคนเนี่ยอย่าลืมไปเตรียมตัวกันมาให้ดีนะ เตือนเรานะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ สิบเอ็ด บอกเลยว่านี่เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นขุมทรัพย์อันยิ่งใหญ่ของคนที่เป็นนักศึกษาเลยก็ได้ นั่นก็คือลังรหัสค่ะ ลังรหัสเนี่ยเป็นสิ่งที่รุ่นพี่สายรหัสเราเนี่ยรวบรวมสิ่งสำคัญไม่ว่าจะเป็นชีทเรียนหนังสือหรือว่าเป็นอุปกรณ์การเรียนข้อสอบเก่าต่างๆ ที่ช่วยให้เราเนี่ยเรียนได้ง่ายขึ้น ดังนั้น พุ่งตัวไปหาพี่รหัสค่ะแล้วก็ไปขอลังรหัสซะข้อต่อไปค่ะต้องขอนำเสนอหรือว่า represent เลยเพราะว่าภาคของเราเนี่ยแม่ให้เด็ดสิบเม็ดพี่ให้เลยสิบเอ็ดเม็ดนะคะเพราะว่าภาคของเราเด็ดเกินค่ะเด็ดเกินยังไงไปดู
Crush baby what's up เจอกันครั้งแรกก็ทำหัวใจจะตึบตาส่งแบบเธอทำบ้าตายจะไปด้วยกันไม่ว่าไงตอนที่ทักทำไมเธอ
ตึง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 ข้อที่สิบสามค่ะเสื้อช็อปของภาค ENE ของเราเนี่ยจะเป็นสีกรมแบบนี้เลยค่ะโดยเอกลักษณ์ของเราเนี่ยจะอยู่ตรงที่ว่าตรงปักชื่อของเราเนี่ยจะเป็นสีแดงเหลืองเหลืองค่ะเท่านั้นยังไม่พอที่แขนเสื้อข้างขวาเนี่ยจะมีเป็นรูปมดที่มีก้นเนี่ยเป็นสีส้มค่ะ ข้อต่อไปค่ะคือข้อที่สิบสี่นั่นเองเราจะพูดถึงสิ่งที่แบบเป็นความสนุกของภาคเราเลยนั่นก็คือกิจกรรม meeting ค่ะต้องบอกเลยว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราไปทะเลกันมาแบบสวยมากสนุกมากแล้วก็เป็นค่ายเป็นกิจกรรม meeting ที่ทำให้เราเนี่ยได้รู้จักพี่ๆทุกๆคนดังนั้นทุกคนเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะข้อต่อไปค่ะ อิเล็กไม่ได้ซ่อมทีวีค่ะอิเล็กของเราเนี่ยเรียนเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบไมโครโปรเซสเซอร์หรือว่าเป็นการออกแบบ electronic device การเขียนโปรแกรมต่างๆดังนั้นใครบอกว่าซ่อมทีวี out ข้อที่สิบหกค่ะต้องบอกเลยว่าโทรคมนาคมก็ไม่ใช่การขึ้นไปปีนเสาไฟฟ้าอย่างที่ทุกคนคิดนะคะเราเรียนเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อาร์ เอฟ หรือว่า Radio Frequency นะคะหรือว่า Wireless การส่งข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Antenna Fiber Optic Network หรือว่า ไอ โอ ที ต่างๆที่เกี่ยวกับ ห้าจี ซึ่งกำลังมาแรงมากๆไม่ตกเทรนนะคะข้อที่สิบเจ็ดค่ะรูปแบบการฝึกงานของภาคเราเนี่ยมีด้วยกันสองแบบด้วยกันคือหนึ่งแบบปกติแบบปกติเนี่ยจะฝึกด้วยกันทั้งหมดสองเดือนค่ะและก็สองคือแบบสหกิจแบบสหกิจเนี่ยจะฝึกด้วยกันทั้งหมดหกเดือนซึ่งใครที่เลือกรูปแบบการฝึกงานแบบไหนเนี่ยก็อย่าลืมไปจัดตารางเรียนของตัวเองให้ดีนะคะ ข้อที่สิบแปดค่ะใครที่ฝึกงานแบบสหกิจที่เราบอกไปว่าคือฝึกงานด้วยกันหกเดือนเนี่ยนอกจากเราจะไปฝึกงานหกเดือนแล้วอ่ะมันคือการที่เราจะต้องทำโปรเจกต์จบเนี่ยร่วมกับบริษัทที่ฝึกงานโดยไม่ว่าจะทำแบบเป็นกลุ่มหรือเป็นเดี่ยวก็ตามซึ่งการฝึกงานแบบสหกิจเนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะได้ทำงานร่วมกับบริษัทที่เราไปฝึกเนี่ยมากกว่าด้วย ข้อต่อไปค่ะภาคของเราเนี่ยตอนปีสามเนี่ยจะมีการส่งเด็กเนี่ยไปเรียนซัมเมอร์หรือไปเรียนเสริมที่ต่างประเทศด้วยนะคะซึ่งบางปีเนี่ยเราก็มีการส่งเด็กเนี่ยไปเรียน Project Based Learning ที่ญี่ปุ่นด้วย แล้วเราก็ดำเนินมาจนถึงข้อสุดท้ายแล้วค่ะข้อที่ยี่สิบภาค อิเล็กของเราหรือว่า ENE เนี่ยเมื่อจบมาเนี่ยเราสามารถทำงานได้ทั้งสาย Electronic แล้วก็สายโทรคมนาคมค่ะไม่ว่าจะเป็น เอ็น ที หรือว่าเป็นบริษัทเอกชนต่างๆที่เกี่ยวกับ Electronic อุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆโทรศัพท์หรือว่าสัญญาณเครือข่ายต่างๆรวมถึงไม่ว่าเราจะเป็นโปรแกรมเมอร์ก็ย่อมได้ค่ะดังนั้นสายงานของเราเนี่ยค่อนข้างหลากหลายสามารถไปได้ทุกๆบริษัทเลยโอเคค่ะและนี่ก็คือ ยี่สิบ Fact about ENE สวัสดีค่ะ